พาไปทำ Morning App Check กับชาว KBTG ไปดูกันว่าแอปแรกที่แต่ละคนเปิดหลังตื่นนอนคืออะไร
ตื่นปุ๊บเปิดแอปอะไรเป็นอันดับแรกคะ
อจอค่ะ
ตื่นปุ๊บเปิดแอปอะไรเป็นอันดับแรกคะ
เอาลุกค่ะ เปิดมาดูว่ามีประชุมไหม ไม่มีก็นอนต่อ
ตื่นปุ๊บเปิดแอปอะไรเป็นอันดับแรกคะ
Duolingo ค่ะ ฝึกภาษา
ตื่นปุ๊บเปิดแอปอะไรเป็นอันดับแรกคะ
อจอครับ เพราะว่าชอบดูเรื่องราวชีวิตของคนอื่นเนี่ย
ตื่นปุ๊บเปิดแอปอะไรเป็นอันดับแรกคะ
ไม่ได้ดูมือถือเลยครับ ดูลูกครับ
ตื่นปุ๊บเปิดแอปอะไรเป็นอันดับแรกคะ
Yahoo Finance ครับ เอาไว้เช็คราคาหุ้นที่อเมริกาตอนที่เราหลับอยู่ครับ
ตื่นปุ๊บเปิดแอปอะไรเป็นอันดับแรกคะ
เล่นเกมครับ
ตื่นปุ๊บเปิดแอปอะไรเป็นอันดับแรกคะ
นาฬิกาค่ะ ปิดนาฬิกา แล้วก็นอนต่อ
ตื่นปุ๊บเปิดแอปอะไรเป็นอันดับแรกคะ
ต่อต่อค่ะ เข้าไปดูไลฟ์พิมรี่พายค่ะ
ตื่นปุ๊บเปิดแอปอะไรเป็นอันดับแรกคะ
เอ็ม เอส Team ครับ ก็ดูว่ามีใครทักมาไหมครับ
ตื่นปุ๊บเปิดแอปอะไรเป็นอันดับแรกคะ
นาฬิกาปลุกค่ะ เพราะว่าปิดแล้วนอนต่อ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ตื่นมาปุ๊บเปิดแอปอะไรเป็นอันดับแรก คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะ